กับปั๊บเด้อเสียฟังบักลำแดงเด้อก็มึงแลพิษกันกับมึงเถียงกันแล้วมันจะกลับมาคืนฮักเด้อของมันมึงโศกหลาก็มันคู่ครองของมึง บางนี่ฮักมึงเพียงคนเดียวเลยไรนี้เธอนึงเนี่ยกลับมาคืนเดี๋ยวนี่ฮักมึง
อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้น้องน้ำมากินตำสมหานปะซีอยู่ข้างเฮือนเนาะ เพราะว่าผู้นี้ดูหม้อแม่นว่าซั่น
นี่ดอกไม้เก็บมาได้เลย
บ่ได้ค่ายอันสองพันบ่ได้เว้าเรื่องค่ายเด้อ
สิบพันค่ะที่หนีกูสิบพันมาได้เลย
โอ้ยผู้นั้นไปเอาอยู่วัด
มามาแล้ว
โอ้ไข่สิบพันบ่
อืม
ห้าพันบ่ได้บ่
อ๋อ
อืมตอง
ปกติคนดูคิว
แต่ตีจักสิบพันอีผ่านอย่างผักจืน กูหอนกู
ไปสะได้เด้อเปีย
จะย่างมาได้ใส่นี่เอื้อย
ยังไปกันมาหาอีผางอย่างบ่เห็นมากันเลย
โอ้เฮือนจะอยู่ไสเขาเห็นจะย่างไกลเฮือน
อืม
เพื่อนเพิ่นอยู่
เขาเลยเด้อเนาะ
ดูมันเด้
ปราสาทเออ
แถววัดบ่
เก็บได้ดอกไม้นี่ดอกไม้อีโล
โอ้ต้องเอาดอกไม้นำบ่
อืม
ดอกไม้จักคู
ผู้หนึ่งค่ะ
พูดออกจำปาพูน
นั่นนี่ติแม่หมอเด้อ
อธิษฐานเอาเงินใส่อธิษฐาน
โอ้เงินใส่บ่
อืม
โอ้สิบพันเห็นบ่ท่านผู้ชม
อืม มึงจะไปใส่ก็แต่งตัว
ฮะ
มึงจะไปใส่
มากินตำส้มนี่แหละ
ไม่
เอาแม่หมอซื้อหยังบอกท่านผู้ชมนี่ติ
ค่ะ
เจ้าเจ้าซื้อหยัง
ที่เวียดนามค่ะ
ซื้อเวียดนามโอ
อืม
้ อ่าเด้อค่ายเพิ่น
อืม
ได้แป๊ดได้ระบอกแล้วว่าจะดูหมอคิวเจ้าย่างตามทางนี่บ่ไผเห็นก็เอิ้นเจ้าบ่
อืม
โอ้อยู่รักเกตบ้านจัดสรรเอา
อืม
อธิษฐานให้เฮงอ่าให้คิวๆแม่นๆเด้อเอาบอกตามไผเนาะเพิ่นว่าเบิ่งตามไผท่านผู้ชมเอา
อืม เอออืม อาสากสากสาก
อันนั้นข่อยสิดูเนื้อคู่ข่อยเด้อ
ค่ะอยู่ได้เลยจะจัดให้ได้เลย
เอา เนื้อคู่จะไหนคือบ่มาจักเทื่อ
อืม
อะเด้อ
อืม
เอา
อืม
สิมาตอนไหน
อืม
เฮ็ดจะได้บัดนี้
สากไป
ฮะ
ตัดไปดิ
ตัดเบื้องใด
เบื้องนี้เออ อืมอืม
อ้าว
อืม เนื้อคู่อุ้ยสวงคืออุกใจแท้อะไรเงินทั้งกอกทั้งไก่แฟนข่าวก็เลิกกันแล้วคือเก่าของมันเนาะแฟนมึงเลิกแล้ว
อ้าว โอ้
เลิกเลยเป็นยังจังเหลือพิษกันเทียงกันเดี๋ยวโตมึงอีกมึงก็เก่งเก่งความเบาก็หลายหลายสวงจะเป็นจังได มีแต่อยากไปมีเงินมีทองกับเบิดเกี่ยงมากมากมัวกับตัวตุ่มมึงก็อีดอกเพราะมึงมัวดีนี่มีคนตั้งไกลมากมึงแห้งเพียงคนเดียว คนเฒ่าเสียเอาบ่
โอ้
มีวัยรุ่นคนหนึ่งมากมึงคนอวบขาวมากมึงเพียงคนเดียวเด้เด้เด้
บ่ โอ
นี่มึงนี่คนคน้เฒ่ามากมึงเข้าทางไกลไถเงินลงตื้นห้อยในเดือนนี้
บ่
นี่แฟนมึงนี่คนดำแดงสองสีเลิกแล้ว ยังมักนี่เก่าของมันเด้อแต่ฟังอุกใจมนุษย์นายเงินคำไหลมากเกียงมาเกียงมาบูคุกอิสาบังเบียดมึงเด้อ
เออ
คนบุรีคนดำแดงสองสีคนทางนี่อิสามึงเบียดมึงนี่
บ่
นี่เออนี่นี่มึงนี่แฟนคนใหม่ ไปใส่เงินลงทุนลงหอดคือเก่าของมันคนเฒ่าก็หายเงินทุนลงหอดคือเก่าของมันนี่แฟนมึง
ใช้แฟนคนใหม่เป็นผู้ใดสิดีฮะ
เดือนนี้นะเสียคนนี่หักมึงเพียงคนเดียวนะฮะมึงก็เก่งๆสองนี่เลย
ผู้ใดฮักเพียงคนเดียว
คนทางนี้เก่งเก่งมึงเก่ง
บ่
เอออย่างผู้ชายเขาห้านกับบ่ได้หรอกมึงมักบักกันคนเดียวคนลำแดงตาก
เอามาอีกบ่นี่
อืม
ออกมาแล้วบักโบยบักโบย
อืม
บักโบยเกอร์เนาะแฟนเขาเนาะแสดงว่าคนคนสีผิวแบบใด
เออเออเออ เออเออ ลำแดงสองสีสีกับเจ้าเอง
โอ้สีแบบข่อยบ่
อืม
อ๋อ เอา
อืม จ้าลงไป
เอาเบิ่งจักเทื่อ
สามเถื่อ
อืม
เด้อข้างจ้าลงไปนะซีคมมึงโศกเหล่าหาในเงินคำเฮงเฮง ในตัวห่างกายทั้งตัวและของบดีในตัวเองเฮ็ดมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียแต่เงินก็ตัวเงินมึงหลายๆนี่เด้เออนี่แฟนมึงแฟนใหม่เด้อ
โอ้มีคนตัวบ่ เออจักหน่อยบอกแหน่เด้อว่าเฮ็ดวิธีใดบ่ให้คนตัวเด้อ
คัน คัน เออ เออคันสิคบกับเขาก็คบโลกภาษาคนนี่หักมึงเพียงคนเดียว อืม
อืมผู้ใดเด้เนาะผู้ชายคนนี้
คนลำแดงทางกายคนสูงอวบมักมึงอีกคนเดียว หากมึงส่วนเก่งเก่งมากบักนี่สิป้าห่างกับหมู่กันรู้ไว้กูอะคู่ของมันมาจากมึงก่อน มักนี่คู่ของมันหมดโอ้ยมันก็เก่งเก่งเด้อ
อืม
โอ้ยคนลำแดงกับเขาหามมีคนบริอีสามึง อืมจัดไปใครหน่วยหนึ่งแล้วก็เลยก็เงินที่พันให้มึงก็โอเคป้ามึงมียังค่าจักอย่างสี่ของมึงให้ของให้เขียนตกไปหรือเอา จากเออสามใบ
จักบาย
อืม เนโศกลามหามก็จัดไป
ฮะ
เฮงในเดือนนี้ เฮงในปีนี้พวนที่ฝ่าเอากันเฮงกับปับเด้อเสียฟังบักลำแดงเด้อก็มึงแลพิษกันกับมึงเทียงกันแล้วมันจะกลับมาคืนฮักเด้อของมันมึงโศกหลาก็มันคู่ของของมึง บางนี่ฮักมึงเพียงคนเดียวเลยไรนี้เธอนึงเนี่ยกลับมาคืนเดี๋ยวนี่ฮักมึง
บ่
เออมึงเก่งเก่งส่วนเป็นโตมึงเองนี่คู่ของของมึงจะได้โศกลาหากันในในกันในปีนี้ก็จะเอา
โอ้นี่นี่บ่โศกล่ะ
เออนี่เฮงเงินเงินคำนี่ดีมกดีใจ้
โอ
เออ อ่าอาสา
โอ้สากได้เทื่อ
ยืนได้เลยใส่บาทหนึ่งผ้าเอาใครมาใครนี่เทนอีดอกทำดิ
โอ้ใครมาบ่มา
อืม
มาเฮ็ดจั่งใด
เอาใครไม่กูเลยมันก็อธิษฐาน ฐานได้เลยความเหยียด
โอ้แบบว่าความหมายว่าความบ่ดีสิออกไปบ่
มันเออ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 
เออใครมาให้เพิ่นแหน่
เอาใครไม่ได้นั่งหลอกท่องยืนหาอะไรปะ
ไข่เบิดแด่แห่
เดได้ห่านนี่เด้
เอาให้แหน่เอื้อยแป
ไปเสือเขาแน่
สิกินดิบได้บ่
มันกินซุกบอกถามก่อนมึงหันนะ
บ่ข้อยบ่กินได้ดิบ
กินซุกก็เอาซุก
มันบ่มีติตัวสุก
ซุกก็ซุกมีบ่หัน
เอาเด้อ
หน่วยเดียว มันมันก็แกงไปเลย
โอ้แกงบ่
ให้ขอให้เขียนชีวิตของมึง
เออข้อยบ่กินข้อยสิแกง
เออแกงผิดมาบอกกินเฮาอิ่มแล้วคือพ่ออังสันพ่อ
เอาใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาตาออกไปติดตามชมได้เลยเด้ออืม
ตามความเชื่อบ้านเราเนาะ
อืม
ไผเชื่อไผนั่นก็
อ่า อืม
แล้วแต่เนาะเอื้อยเนาะ
อ้าว เออ อืม เอออ้าวโอ
หมอดูคิวประจำบ้านหลักเจ็ดเด้อ
้ กูจัดการเรียบร้อยเบิด
อืม
อ้าวโศกลาบก็หามีค่าจักอย่างในห่างกายมีแต่ไข่หน่วยเดียวที่เรามึง เนี่ยโศกลาหาอย่าลืมกูไรพวกในปีนี้ก็จะเอาก็เอาคือเก่าของมันคู่ของของมึงมาทนลำแดงสองสี เอา
อืม
เอา นี่อืมนี่เอานี่แฟนมึงกูของของมึง
ผู้นี้เด้บ่
เออบักคนขาวนี่พร้อมเขามาใหม่ค่ะ นี่ดินี่ดิมึงคนขาว
อืม
มากมากมึงเบิ่งอย่างอีกมันนี่ค้าขายยัง
อืมขาขาย เอาสิเดินทางนี่สิมานอยู่บ่เดินทางไปเฮ็ดคลิปอยู่สะหวันนะเขตเด้อ
ตก เออ อืม เอออืมอืม
อืมไปเบิ่งคอนเสิร์ตเด้อ
อืมอืม
สิยอดวิวปังอยู่บ่หรือว่าควรไปบ่หรือว่าบ่ควรไปเด้อเอาคันปังจะสิไปเด้อเอาท่านผู้ชม
เออเออ เออ เออ อืมอืม
เอาเพิ่นสิเฮ็ดเสียเคราะห์เสียเข็ญให้เพิ่นว่า
เออ ใช่
มีมีโชคเบิดทุกอย่างบ่คันเฮ็ดตัวนี้ไป
เออส่งเบิร์ดค่ะตัดออกไป
อ่าสาธุ
ถ้านักกับแปรก็จะจักบ่ตัวตัวนั้นก็กินทุกมือทุกวันนี่ดิสุกหลามาทางไกล
โอ้นี่นี่ตัวจะว่าหมาเงินนี่เนาะ
นี่นี่ เออเออก่อนใหญ่
เออหมาเงินเป็นบักแอปจวนท่านผู้ชมเพิ่นว่าสาธุแสดงว่าได้เด้นี่เนาะ
ๆอืม อืม
เอา
อืม
ออกมาคิ้วๆตามไผเพิ่นเบิ่ง
เอาเอา
เท่าใด
ตามไปเออ อืมดีกับจัดไปก็เรียบร้อยไม่ยังขาดจักอย่าง เออ
เป็นจั่งใด
เรียบร้อยสุกหลามหาไปเดินทางไกล นี่ดี นี่อ่าเอาเงินใส่ที่พันที่หัวอยู่ที่หัวอ่ะ
ใช้สิพัดอีกแล้ว
เออ อธิษฐาน
อืมใช่ดอก
ทำลายของไอ้โตให้มันทุกข์มันบางหากไปเบิดให้ของให้เคียงที่เก่าของมันเด้อออกไปเบิด
ใช้ดอกไม้กิ่งหนึ่งไปใช่ล่ะ
นี่
เอามาติ
เอานี่ของแฟนเจ้า เมื่อนำทางกะถิ่มมึงเลยโจกยิงหนึ่ง
บ่
เออ
เอา
อืม
เฮ็ดจั่งใด
อธิษฐาน
โอ้เฮ็ดจั่งซี้บ่
เออ อืมนี่กระคากมันจะ
จะเรียนหมอดูมาแต่ไสนี่
บริเฮียนค่ะ จัดการได้เลย
บ่ได้เรียน
คากบ่ได้
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ที่หนึ่งค่ะ เบิ่งที่นางหลอกทอง
โอ้
ที่จะเบิ่งเด้อแฟนงามไหมเนาะอีแฟนที่หนึ่งหักแถหักว่าแฟนมัน
บ่
เออแฟนมึงหักหักมึงเก่งเก่ง
เก่งจั่งใด
เก่งแบบสุดยอดความบาปของมึงสุดยอดความบาปของมึงเก่งว่าลงลอย
ลาเขาบ่
มา
บ่ไปเว้านำเขาจั่งใด
เบาได้เบิร์ดมึงนี่เดี๋ยวเอาใครให้เศร้าเบาแห้งเลยมึงเอาเลยแต่โตกไปหาคอหาเคียงคือเก่าของมันติดมันเป็นเนี่ยโตกไปหาคอหาเคียงเก่าของมันหาเพียงคนเดียวไปทางไกลถึงของข้ายังเอาไปโชคละ
บ่ต้องฮ้ายเขาบ่ ผู้ใดหาเขาคนเดียวชื่อหยังเจ้าบ่บอกเลยติ
กับบักต้นลำแดงกูไปจักซื้อมันบอกกูที่กูไปจัก
คนดำแดงบ่
อืม
โอ้เฮ็ดจั่งใดนี่
จะแกงที่ไม่ตกพูนแกงปลาเยาไปกับแกงลูก
แกงไปใช้ก็ได้บ่
พูนถ้าไม่ตกพูน
โอ้
ปฏินางามที่เด้อ
เอาเด้อหายเคราะห์หายเข็ญเด้อให้แตกบ่หรือบ่แตก
แตกมันแตกเด้ออืม
เอ้า
อืม
เฮ็ดจั่งซั้ ขี้เหงื่อโหวตจะแตกจะบ่แตกเมื่อไปเบิ่งก่อนว่าแตกละบ่
ใช่ โอ้ยสองเสือสามเสืออยู่หรอก
ไปเบิ่งก่อนว่าแตกละบ่
อืม
เบิ่ง เด้เจ๊ใหญ่เพิ่นแนะนำเสียขอเสียเข็นไปแล้วท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นกับความเชื่อเด้อนี่เด้อ ไผอยากดูหม้อกะ มาดูน้ำเพิ่นได้เพิ่นสิย่างไกลไปไกลมาแถวเฮือนน้องนานท่านผู้ชม มาแกงไข่ว่าเสียขอเสียเข็นเพิ่นว่าคันแตกนี่เสียขอเสียเข็นเพิ่นว่าแกงมากก็มาถือขี้เถ้าท่านผู้ชม โอ้แตกอยู่ เอา เอาเอาเคาะหายไปกับขี้เถ้าเด้อ เอา อืม <laughs> อ่ะถามแม่หมอก่อนแนวไหนต่อบาดนี่
อันนี้สิออกมานะ
บ่
ไม่ใช่ว่ากินสินนะ
บ่ เอาแนวไหนต่อแม่หมอ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วบ่
เออ
บอกพิกัดเจ้านี่ตี้เจ้าอยู่ประจำแถวไร
จะอยู่แถวอะไรจะบอกโลด
จำสามไส้เออบางนี่พักท่าบางนานค่ะจัดการได้เลย
โอ้แล้วเก็ตเบื้องนั้นบ่แต่ว่าย่างตามทาง
เอ อ ค่ะ
โอ
เขาสั่งก็ไปไล่เลย
้ โอ้แบบ
เออ
ฉันมาดู
โทรติดต่อบ่
โอ้ยสันลายบลายกูปากจนมือพี่เนาะอีดอก
อืม
อืม
จะคือจักสื่อข่อยว่าอีดอก
อ้าวกูเออนี่นี่อีดอกทองกัน นี่กระแปงนี่ตั้งมีเงินมีทองแล้วสองนี่เดี๋ยวตัวจะตมคือเก่าของมันเลยผางหยำมึงแล้วทางไกลๆสบายสบายมึงมียังค่าจักอย่างเออเรียบร้อยไปเลยสิกูมึงไปโลด
บ่ บ่
เออ
โอ้บัดนี้จะว่า
เออ
บ่ให้บ่ให้ข้อยหายแฟนบ่จะว่า
อืมมันเศร้าหายเลยเมื่อสบายเลยมันหายมันเหรอ
อืมบ่ให้เครียดบ่
อืมอืม
โอ้ เพิ่นว่าข่อยมักหายเขาเก่งๆเพิ่นว่า
อืม
จักเบิดเนาะจ้ะเนาะมันออกตามนี่บ่
อืม เออได้หายตัว
มักหยังมักหายฮะ
บางหายมันก็หายตัวมึงเอง
บ่บักหายโตหยัง
หาตัวนี้ได้แปดบักเก้านี่หา
โอ้บักแปดบักเก้าแม่นโตหาย
เออดีมุกดีใจ
ลายมือเนี่ย
ลายมือของมันเดือดตั้งเฮงเบิร์ดเลยมือมันมีหยังอยากเบิ่งเลยลายมือของมัน
อ้าว
เฮงเบิร์ดโศกหลาไม่เทิงพริกกับแผ่นสื่อเนาะเฮงความเฮงของมันเฮงแต่เฮงว่า
คิดเรื่องอีหยังกับแฟนเรื่องอีหยัง
มีเงินมี เรื่องโตมันเก่งความบาปพี่ก้อนกับพิษเลยนะถ้าทุกมือนี้เดือนนี้ดีขึ้นเดี๋ยวเมื่อเจอกันคือเก่าของมันดีคือเก่า
อืม
กูทุกมื้อนี่แม่นสู่แม่นแฟนบ่อยู่นำกัน
ครูของมันบักกันอีแดะ คบมาบ่มีคบมาคือพัดตีนบ่มีมันเป็นครูมันตัวตบมันตัวแต่ตัวว่าจนมันน้ำตาเสียวใครจะสายเลือด
โอ้มื้อนี้เพิ่นสิกลับมาบ่นี่เพิ่นสิกลับมาเฮ็ดหยัง
เออกำหามึง
เจ้านี่ลงเด้อ โอ้ท่านน่ะเด้อ
บ่เพิ่นสิเพิ่นสิกลับมาเฮ็ดหยังเพิ่นสิกลับมาเฮ็ดหยัง
ค่ะค่ะ มาหามึงติ
มาหาเฮ็ดหยังบัดนี้
เออ
บ่
คนหมักมึง
อืมโอ้เพิ่นมักแฮงบ่ผู้นี้
มังเฮงจะมาสั่งกูพวกกับมึงจะฝ่ามันกะไรเอามึงเลยแล้วปีนี้ทำเอากะไร
บ่ เออเอาเบิ่งให้เพิ่นเพิ่นสิมานบ่
ไอ้โตไอ้ลาบเฮง
สิโศกสิมานบ่
นี่เจ๊แป๊ดนี่เอา
อืม
เอาดอกไม้
มามาเบิ่ง คือว่าบ่มีเงินมีค้ำ
เบิดเงินได้เนาะ
นี่ไปบ่ไปลองกับข่อยนี่ไปบ่ไปลอง
ลองสิ ลองสิ
ฮะไปบ่เจ้า
ลองอีก
เอาฟังเบิ่งผู้ที่สองท่านผู้ชมเจ๊แป๊ดข้างบ้านเฮาเอง
นี่เด้อเอาซ้ำนี่เด้อเอาเอาบ่หลายดอกเพิ่นว่า
จำงาเอาไอ้กูสองพันมึงไล่กับกูอีพังหยามมึงกูจะใช้มึงดี อืม
อืม
เอา
เจ้าหันได้นำข่อยมันกว่าสองพัน
เก่ง ตายตีตูนกูเป็นคอยมึงคู่มือนี่
คันถือแปดร้อยล้านอีกนี่จะเอาไปโดดข่อย
ตายแปดร้อย
โอ้
สิให้
ล้าน
ตอนนั้นเจ้าสี่ร้อยล้านหั่นเพิ่นดูให้เจ้านี่บ่
อืม
อืม
เอา
สี่ร้อยล้านแม่นนี่แหละเออ
โศกลาเพียง เด้อเถฟังสวงนี้มึงมีคนอิสาเด้อส่งว่ากินยาสบายสบาย
เออ
คนมาอยู่มาตายมันออกนี่จากตัวมึงเอง
โอ้ย
นี่สบายโศกลาบเขาหาเสมึงพวกกะเลียเมียเดียวคือเก่าของมันหักเพียงคนเดียว
ฟังในปะซี
อีผากหยามมึงมึงหันเก่งเก่งอดพอแน่แล้วก็จะหนีจากมึงคือเก่าของมันนี่หมูมึงเหรอเฮ้ยหมู โศกลาบฮะเงินตั้งไก่คอมากก็ใช้เงินอีกเด้อเฮ้ยในทิศนี้อดเอานี่
สาธุ
เฮงเฮงกว่าความจริงเด้อบริโตบริตรงคือเก่าของมันเรียกกันถืออีกเอา
เอาแปดร้อยเด้อมื้อนี้
อืม
คันแปดร้อยสิให้
โอ้ย กูได้จะกีบกับมึงเลยไปอย่างละสองพัน กำหนดของกูท่านแหละกู
เอาหมอคิวเขาบ่ให้เอาหลาย
อ่า ตีตัวกินได้ปากกู
เขาบ่ให้เอาหลาย
นี่เด้อุกมกอุกใจสิซื้อปลาแกงกันเรื่องของเจ้ามีคนทางที่มาหาเจ้าปรึกษาเจ้าให้มาผมมาอย่าเอามันคนบดีอีผางหยามเต้มันนี่ดู
คนอยู่ไส
คนทางที่มาหามึง
เป็นมาแบบใด
โอ้ยบ้านบดีแต่ล่วงบดีแบบมาค้าหาคาเฟ่มาให้มึงเบิ่งนะบ่ต้องเอามัน แบบว่าไม่มึงเบิ่งพาไปหาหมอบ่ไปหรอก้
โอ เออมาแล้ว
อย่าไปเอาล่วงแบบนั้นได้นี่
บ่
ข้อยสิเว้าสู่ฟังมาแล้วข้อย
นี่ล่วงแบบนี้แล้วเฮ็ดก็
นี่
มาแล้ว
มาหา
เด้บักแอดผิด
บ่วนเนาะ
เออว่ามันเราเอามัน
แต่เรามันออกมาแอดผิด
ทั้งหายเงินกับมันแม่น้ำตัวมันเงินกับบ้ามัน
แม่น้องบักแอดผิดนี่เนาะ
เออมัน
อืม
มันเข้ามาแล้วเขามาบอกข้อยเด้อ
มัน เออ นี่เขาบอกอย่าเอา
เอา
อืม อืม อืม
เบิ่งอิหยังเนาะบัดนี้เนาะ
อ่า
เบิ่งอิหยังตัวนี้
อ่า
ตัวที่สองนี่เบิ่งหยัง
อืม
หาเงินหาค้ำเนาะเอา
อืม
มันสิได้อยู่บ่
อืม
ได้กับหม้องบ่
เออ
หรือว่าสิได้ทางเฮาไป
โอ้ยทาง ทางไปทางมึงเองอืมอืม อืมอืม อ้าวโชคลาภก็หาอืม ไปหาเขาบอกกับแปลก อ่าโชคลาภก็หาหรอกอย่าไปหากะกะหลายคือเก่าของมัน หากะแต่ละน้อยอยู่กับที่แล้วเงินหลายกว่าเก่านี่ อ้าว เอออืม
นี่ดิ
อืมอ้าว นี่โชคลาภหา รอข้ามือไอเดเฮง
เฮงบ่
นี่ อาสา
บักแอดบักแอดแดงนี่เนาะเฮง
อืม อืม
อืมพี่มึงที่อีทจะออกมาแอดผิด
เนาะ อ่า อืม
อืม เพื่อคนนี้จากมึง สบายเดี๋ยวมันมา
ไปโหนั่นบ่
กูหอเออ ตัวเฮา
เอาเทื่อที่สามเด้อ
อืม
ดินดอนต้นหญ้าเรือนซาน เป็นจั่งใดต่อไปสิเป็นของเราบ่หรือของเขา
ว่าจะจะขายดินบ่
อืม คันบ่ได้อยู่ก็ขาย
อืม
ดินนาเก่าหั้นเดะ
อืม
มันบ่ได้มีผู้ใดอยู่บ่ได้ไปหลายเดะ
โอ้ย โอ้ย
มันสิขึ้นมาดีมันจะสิไปสั่ง
อ้าว
โอ้สนิงบ่
อืม
เออก็คันขึ้นมาดินก็นั่งดินอยู่นี่แหละ
เสื่อมให้นี่ติ
ไวไฟบ่
อ้าว
อืม
อ่ะ อืม อืม เอาดิ
เก้าแปดโต
เดี๋ยวมันยังขาดสักอย่างแต่ก็ดีดี
ค่าอิหยังบ่ได้ค่าอิหยังบ่
บ่เลย
ก็ได้
นี่ แล้วก็ตา ไปมา อืม
เป็นจังได
ดีปัญญาของมึง
ดีเบิดแม่นบ่
เออดิ
สิเฮงน้ำเด็กน้ำเบอร์อยู่บ่
เออเด็กเบิกกับเขานะการพนันอืม อืม
อ่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็
อืม
เจอเอื้อยเพิ่น ย่างข้างทางเนาะ
ดูเนาะ
อืม
ดูเหมาะให้ขอบใจหลายเด้อเพิ่นว่าสิโชคสิเฮงสิหมานเพิ่นว่า
เพิ่นมาสิโศกสิเฮงเนาะ อ้าวขอตืมค่ายเพิ่นอีกซะ
อืม มาต้องไผ่กระแปก
ตัวนั้นก็ให้สองพันแหละโอ้ยจะเป็นเด
กูลุกทืด
อ่ะบิ๊กเอ็น มักอยู่บ่
ค่ะขอบคุณค่ะ
สิย่างไปไสต่อนี่
ทางค่ะ
สิเมื่อบ่หรือว่าจังไดนี่
กูเมื่ออาจจะกูไปหากันสารกู
ฮะ
ไปมาวันขนำลืมบัวไปสิค่ะ
โอ้เขานัดจะไปดูบ่
น้ำดื่มอยู่ไส
อืม
มา มาติมาติมาเบิ่งหม้อติน้ำน้ำแม่หม้อนี่
เท่าไหร่
อีดอกทอก
อืม มาเตีย
นี่เด้สิพาพาป้าเจ้ามานั่งกินเบียร์นี่
มามามา
นั่งดินน้ำตุนา อันนี้
บ่
เมาเลยได้นี่
เอาบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายแล้วนี่ติฮะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
บายดิ
บ๊ายบายก็เฮ็ดบ๊ายบายติโม
มึงติบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วคุณมาอีดอก นี่สี่บอ ทางฮิตแต่แขนมึงบอกูมีแหกอีหามึง
บ๊ายบายยังสิในกล่องหั่นน่ะบ๊ายบายแล้วเออ
เออ จะสิร่างนะยัง
อืม
จังซั่นนะจะเข้ากล้องแล้ว
บ่ฮู้นี่เออ
กูพัฒนาเงินท่านร่างดอก
เอาถ้าเอาใหม่
เอามาไหนถ่ายอันนี้นี่ดูอีดอกทองมาตี
คันเด้
เฮือนจะอยู่แถวไหนอยู่กับไผแหน่
เออ
คนเดียวค่ะ
ข้อยไปดินนำเจ้าได้บ่
ได้ค่ะ
อยู่คนเดียว
อืม
บ่ทันสร้างครอบครัว
มาแต่ตัดกงมา
ย่างค่ะ
เฮือนเจ้าเป็นแบบใดเฮือนเจ้า
เมื่อมาธรรมดา
โอ้อยู่หลักเจ็ดนี่บ่อยู่หน้าทางใหญ่บ่
อืม เรื่องตักเบิดเนาะ
บ่อยู่หน้าทางใหญ่บ่
อืม อืมอืม โง่มากเปล่า
มามา
แม่นซะบ่ไปแปดเพิ่นอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อืม
อืมจะสิดังแหละจะดูหม้อคิ้วปานหยัง
จะสิดังนะ
เพิ่นว่าข้อยหั้นเครียดให้เขาเพิ่นว่า
สบายดีก่อนตีก่อนจะสิดูหม้อ
อา
บอกก็อายุสักกุนี่
ฮะ
ออกได้เลย
จักโมงสิออกมามาติ
เอาบ๊ายบายเด้ เอาบ๊ายบายก็ติล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายท่านผู้ชมนี่แหละ
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ่แล้วจะก็เฮ็ดจังซี่ติ
บอยยังไง
เอา
บางทีเนี่ยบ่เห็นอย่างโบกมือมึงบ่ โบกมือให้มึงมาแปลกกับขนามึง อีพี่บา กูไม่แห้งฮะมึง
วิแหกข้าสากกระเบือข้าสิตาม
กูไม่แห้งสิ
ได้กินแป๊บซี่แล้วก็ยิ้มเด้ออยู่โอ้ยมึงอย่าปวงแถวเด้ออย่าสิไปย่างแถวเด้นะเด้อรถใหญ่เขาสิเหยียบคอ
ย่ายังเหยียบคืน
อืม
<laughs> ยางกลางทาง